เช็ด โอเคโอเคเหรอ
แม่ลองยืด
เช็ดถูกวาดล้างแต่เวลาจริงมันไม่ได้เรียงอย่างนี้นะเธอ มันจะสลับให้เธอนะ
เช็ดถูลูกวาดหลัง
อ๋อ
เออเดี๋ยวเจอเลย
เออเออ
เดี๋ยวของจริง
เออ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 อันนี้อะไรนี่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมเขาก่อนซ้อมอันนี้อะไร
รู้
ดูดโอเค
โอเคได้
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
กว่า
อ๋อโอเคโอเคอันนี้
หลัง
ลา
อ่าอ่าอันนี้
ดู
โอเคโอเค
โอเค
เขาเข้าใจแล้วพี่อยากให้สูสีไม่งั้นเดี๋ยวซีจะได้เปรียบนูนิวโอเค ยอมนะยอมนะพร้อมไหม
ผมชนะแน่นอน
ครับ
โอ้ยเอาแล้ว inter fan ว่ะเช็ดเช็ดถูถูว่ะ vacuum เออเหนื่อยเลยรับรอง
สวีทแว็กรูปครับนะครับ
เจอไปปิ๊ดที่สี่แล้วไม่จะ vacuum พร้อม นูนิวสองพร้อมแล้วไป
ไปไป
เออแม่ไปไปแล้วแม่ไปแล้วอินเตอร์ไปให้เขาด้วย
ชาทูชาทูลูกว่าชา
เออไปไป
แต่ถือว่าเรียงไปดี
ถูดูดดูดถูดูดกวาดดูดถู
เฮ้ย
เอ๊ะ
เช็ดเช็ด
อุ้ย
ดูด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 กวาดเช็ดล้างถู
เฮ้ยเกือบถูกแล้ว
เช็ดกวาดถูถูดูดดูดเช็ดล้าง
เลิศว่ะสวยสวย เจ๊ไปแล้วเจ๊
เช็ดลูเช็ดถูกวาดเช็ดถูเช็ดล้าง กวาดถูกวาดถูเช็ดดูดล้างเช็ด
เอ้ย
กวาดดูดกวาดถูเช็ดถูล้างเช็ด
เอาแล้วว่ะ
ทีมนี้น่าจะ
เช็ดเช็ดดูดล้าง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 ดูดเช็ด
เออ
ดูดเช็ดล้างกวาดกวาดล้างดูดถู
สวยอ่ะเลิศ
กวาด
มันไปไกลแล้วเจ๊
กวาดล้างดูถูเช็ด เช็ดดูดกวาดถูล้างถูเช็ดดูด ล้างถูกวาดเช็ดเช็ดดูดถู
เฮ้ย ซีมั่นใจได้แล้วซีมั่นใจได้เลย
ถูเช็ดดูดกวาดดูดล้างกวาด
เออ
ทีมนี้สุด
เออ
เก่งมาก
ยอด
อุ้ยซีจะไปกล้าชมว่าเก่งมาก
ไม่รู้สึกเหมือนเห็นตัวเอง
แต่เมื่อกี้นุนิว
รู้สึกว่ามีเพื่อน
แต่เมื่อกี้นุนิวทำดีมาก
ใช่เขาพูดไปแล้วก็เดินไปเลยนะ
โอ้โหแล้วเขา
มั่นใจมาก
สองภาพสุดท้ายคือหันหลังได้เลยคือแบบ
ไม่ดูด้วย
เออ
วาดเช็ดอย่างเงี้ยเลิศเธอเลิศแต่ลูกทีมเธอ ก็
ถือว่าทำได้ดี
โอ้ inter fan นี่ยอดเยี่ยมมาก
อืม
แชททง
ดูพยายามได้ดีแล้วครับ
ทำพยายามได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น มั่นใจไหมว่าจะชนะทีมซีพึก
ไม่ครับ
ไม่เหมือนตอนที่คุยกันไว้เลย
โอ้ <laughs> อันนี้ไม่เลยครับ
โอเคปรบมือให้กับนุนิวสองเลยครับ
ขอบคุณครับ
และเชิญซีนุนิวบนเวทีเราจะมาดูคะแนนพร้อมๆกันว่าทั้ง ซี สอง และนุนิวสองได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
สองทีมที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจะเข้าสู่รอบต่อไป และ เรามาสักครู่นี้คะแนนออกมาเป็นแบบนี้ครับ เฮ้ย
ฮะอันนี้ได้เจ็ดได้ไงอ่ะ
นุนิว นุนิวนุนิว มันเห็นชัดอยู่ลูก
มันไม่มันดูมันมันดูมันเยอะไปนะ
อ๋อเยอะไป
เจ็ด เมื่อกี้ดูเหมือนไม่ได้เลย
เยอะไปเหรอ แต่ตอนนี้มันมีแปดสามทีมมันเสมอกัน
เอาแต่อันเนี้ย
เราจะต้องเอา เข้าสู่รอบต่อไปเพียงแค่สองทีม โอเคเพราะนั้น ขออนุญาตพี่ซีนิดพี่ว่าพี่พี่พูดเขาอาจจะไม่ให้นุนิว
ครับ
นุนิวลองพูดกับพี่ซีหน่อยว่า ขอ ทีมนุนิวหนึ่งเข้ารอบได้ไหม
หืม
ผมต้องพูดเหรอ
ถ้าพี่พูดมันจะยากแต่พี่ว่านุนิวทำได้
ผมก็อยากได้ยินเหมือนกัน
พูดปุ๊บพูดปุ๊บนุนิวหนึ่งเข้ารอบเลย
เข้าจริงนะ
ใช่
เออเข้าจริงพี่ไม่โกหก ถ้าซีให้
ขอทีมนูนิวหนึ่งเข้ารอบได้ไหม
อืมอืมได้สิ อ้าวไม่ได้เหรอ อ๋อ
ซีพี่จะบอกซีอย่างงี้ ถ้าซีให้หมายความว่า ซี หนึ่งกับ ซี สอง ต้องแยกกันเอง และมีทีมเดียวได้เข้ารอบต่อไป เพราะว่าเราจะให้นุนิวหนึ่งเข้ารอบแล้วเพราะนั้นเขาอ้อนแค่นี้เป็นพี่พี่ไม่ให้ มันต้องมันต้องอะไรมากกว่านี้
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะคุณจะต้องเขี่ยลูกทีมคุณหนึ่งทีมเลยเหรอ พี่ใช้คำแบบนี้เลยไอ้เช็ดเช็ดถูถูเมื่อกี้ ถ้านุนิวทำแค่นี้เป็นพี่พี่ไม่ให้ มันต้องมากกว่านี้เพราะว่าจะต้องมีห้าคนที่เป็นลูกทีมเรา ไม่ได้ไปต่อ
แล้วแม่เล่นแพ้แล้วภาระก็มาตก โอ้โห
เนี่ยแล้วสุดท้ายก็ต้องลำบากใจ
เออ
ไม่อยากจะเขี่ยใครออกเลย
ไม่แต่ถ้าเกิดนุนิวทำได้ดี ลูกทีมซียอมรับได้โอเคไหม ถูกไหมเอาเฮ้ยเงียบ
อาจจะไม่นะ
ถ้าเงียบอย่างนี้พี่ไปต่อไม่ได้เลยนะพี่คิวงงเลยนะเลือกทีม C ครับทีมซี
เราเราเอาเข้ารอบหมดเลยได้ไหม
หนึ่งกับซีสอง อะไรนะไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
งั้นก็ตกรอบให้หมดเลยไหม
ต้อง และเอาเจ็ดเข้ารอบ เหลือทีมเดียวจบเลยนะจบเลยนะจะเล่นกันทำไมเอออ่ะอ้อนเขาดีๆเขาให้อยู่แล้ว
เฮียไม่อยากจะเคลียร์ใครออกเลยดูหน้าทีมเฮียสี่หนึ่งสี่สอง
อืม
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหทำไมขึ้นเสียงสูงอย่างนั้นเราจะอ้อนเขานะ
หนูขอให้ทีม zeenunew หนึ่งเข้ารอบได้ไหม
เฮียให้ได้แต่ ได้ไหมซี
ได้ไหม
หนึ่ง ซีสอง
ได้ไหมแม่
พอใจยังอ่ะพอใจยังอ่ะนวดนวดหน่อยนวดหน่อยนวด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  นวดนวด
โอ้ย
เริ่มใช้กำลังว่ะเริ่มใช้กำลัง
อันนี้อันนี้เริ่มแรงนะฮะ
ไอ้ใช้กำลังอ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวพี่คิวขออนุญาตทีม ซี หนึ่ง กับ ซี สอง นะครับส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบ เพื่อที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง เพราะในเมื่อนุนิวเขาทำแบบนี้เฮียก็ยอมแล้วเอางี้แล้วกันงั้น งั้น ซี กับนุนิวเป่ายิงฉุบกันก็ได้อะ ซี เป็นตัวแทนของทีม
อ่า
ซีหนึ่ง
ซีหนึ่ง
นุนิวเป็นตัวแทนของทีม ซี สอง อ่ะเป่ายิงฉุบกันถ้าชนะเข้ารอบต่อไป
เรากำลังจะเคลียร์คนออกเนี่ย
เออพี่
รู้สึกไง
พี่ซีพี่ซีจะออก
ซีหนึ่งซีสองผมจะออกกันไกล
อ๋อคุณจะออกไกล
เอาออกทำไมอ่ะ
เอาไม่รู้
เดี๋ยวก็ดูเป็นคนไม่ดีเลยสิ
บอก
<laughs> ว่าแล้วนุนิวจะออกอะไร
เอาค้อนครับ
อ้าว แล้วมันช่วยอะไรกับประโยคเมื่อกี้ที่แกพูด <laughs> อ้าวไม่รู้อะจะตรงกับที่บอกหรือไม่ตรงก็แล้วแต่ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
โอเค
เฮียนออกอะไร
ยิง
โอ้ slow life มากเลยพี่จะยิ้มไปไกลมากแล้ว
อ่ะ
อ่ะดีคน
นี่ไงออกแล้วนะ
พี่ซีอ่ะพี่ซีจะเป็น gentleman ทุกเรื่องไม่ได้
อ่าอ่าเป่าดีๆก็ได้เป่าดีๆ
เออเป่าดี
อ่ะ อืม
อืม
เออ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 เป่าดีนะไม่
อืม อืม
เป้าเดียว
ครับ
เป้าเดียวเลย
โอเคครับผม
ซี หนึ่ง ซี สอง ยังยิงยาวเป้ากระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
โอเคพักก่อน
อ้าว
ให้คิดให้คิด ให้คิดให้คิดนิดหนึ่งให้คิด
ไม่ไม่ไม่ต้องคิดนานขนาดนั้นก็ได้
อะไรแล้วนะโอเคยังยิงยาวกระเป๋ายิงชุบโอเค
โอ้ย
โอเค
เพราะนั้นทีมที่เข้ารอบคือทีม ซี หนึ่ง กับ zeenunew หนึ่งยินดีด้วย
ซีสองไม่เป็นไรนะ
เออไม่ ซี สอง อยู่ไหนยกมือให้ดูหน่อย โอ้เจ้า
โอ้ยร้องไห้แล้วเนี่ย
โอ้ แล้ว ซี สอง ทำมาดีด้วย
ใช่เหรอเดี๋ยว ซีสองไปเคลียร์พี่คิว หลังจบงานนะฮะ
ไม่ใช่หนูนิวสิหนูนิวเขาขอ
เนาะ
เพราะว่าเกมต่อไปอ่ะที่จะต้องเล่นอ่ะมันคือเกม yes or no กติกาเป็นอย่างนี้เป็นเกมที่แฟนๆจะได้ใกล้ชิดกับซีและนุนิวมากๆ